เทได้ผมแก๊ส ศูนย์ เค นะครับ ในคลิปนี้จะมาสรุปอัปเดต สิบแปด ของเกม Anime Eternal กันนะครับผม ถ้าอยากรู้แล้วอย่าลืมกดไลค์กด sub ช่องแก๊ส ศูนย์ เค แล้วเราไปดูกันเลยนะครับ หยุดฟังสักแป๊บนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่สามารถ AFK ฟาร์มได้หรือว่ามีระบบ auto เนี่ย ผมขอแนะนำ UgPhone เลยนะครับผมเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับซึ่งเหมือนว่าเรานะครับผมมีมือถือเพิ่มมาอีก หนึ่ง เครื่องเลยนะครับซึ่งข้อดีและความสามารถของ UgPhone นะครับผมคือสามารถปล่อยฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเปิดหน้าจอไว้ตลอดเวลานะครับเพราะงั้นเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของการประหยัดค่าไฟประหยัดค่าเน็ตแล้วก็ป้องกันการแบตเสื่อมไปด้วยนะครับผมราคาเริ่มต้นนะครับแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้นนะครับผมสามารถเลือกสเปคได้ตามใจชอบได้เลยนะครับแต่ส่วนตัวผมนำเป็น เอ็ม วี ไอ พี นะครับผมราคาเนี่ยอาจจะสูงแพ็คเริ่มต้นสัก หนึ่ง เท่านะครับผมแต่ว่าสเปคของเครื่องเนี่ยสูงกว่าถึง สาม เท่าเลยนะครับใครสนใจนะครับสามารถดาวน์โหลด UgPhone นะครับผ่านลิงก์ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับผม ก่อนเข้าเนื้อหาคลิปนะครับผมก็ฝากร้านชานมหวานเย็นนะครับสำหรับคนที่อยากจะกดเกมพาสแบบนี้นะครับผมรวมถึงมีบริการรับฟาร์ม AFK รับแบตดันต่างๆนะครับผมรวมถึงมีจำหน่าย Robux แท้แบบกลุ่มนะครับผมแล้วก็รับฟาร์ม AFK แบบต่างๆนะครับผมก็อย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับผมโอเคเรามาเข้าเนื้อหาคลิปกันนะครับซึ่งในคลิปนี้ก็จะมาสรุปอัปเดต สิบแปด นะครับผมอย่างที่พูดไปต้นคลิปเลยนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีแค่โลกใหม่เพิ่มเข้ามานะครับผมเรื่องอ่าสิ่งต่างๆ raid ใหม่นู่นนั่นใหม่เนี่ยก็คือส่วนใหญ่มันจะมาใน part สองนะครับผมเพราะงั้นในคลิปเนี่ยก็จะเป็นสรุปของโลก ยี่สิบสอง แล้วกันนะครับผมที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับซึ่งอัปเดตนี้นะครับหลักๆก็จะมีโลกใหม่มาหนึ่งโลกนะครับนั่นคือโลกยี่สิบสองนะครับผมเป็นเรื่องเทพในเงาซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าชื่อไทยแล้วก็ชื่อญี่ปุ่นมันคืออะไรนะครับผมแต่ว่ามันก็คือเรื่องที่มีซิดอยู่ในเรื่องนั่นแหละนะครับผมแน่นอนนะครับผมถ้ามีโลกใหม่เนี่ยสิ่งที่จะมีตามมาก็คือเอ่อตู้ใหม่นั่นเองนะครับซึ่งตู้ใหม่เนี่ยมันก็มีเหมือนเดิมสูงสุดเนี่ยที่ระดับ Supreme นะครับผมไอ Phantom เนี่ยมันพลัง สิบจุดสอง บี นะครับผมแต่ว่าไอตัว Supreme เนี่ยผมเปิดได้แล้วนะครับผมก็คือซิดอันนี้เลยนะครับซึ่งไอ Shadow นะครับผมมันจะพลังงาน สิบห้าจุดสอง เลยนะครับผมถือว่าค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะครับผมดีสุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับนอกเหนือจากตู้ใหม่โลกใหม่นะครับผมแล้วก็มีประดับใหม่มาด้วยนะครับผมซึ่งประดับใหม่เนี่ยนั่นก็คือ drop จากตัว rank D ในโลก ยี่สิบสอง นี้เลยนะครับผมก็คือเป็นประดับส่วนคอนะครับซึ่งสูงสุดระดับ Supreme เหมือนเดิมเลยนะครับผมก็จะมีพลังงานคูณหนึ่งเงิน สี่จุดห้า แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมาเป็นอีกสายหนึ่งนะครับผมก็คือจากปกติเนี่ยตรงส่วนคอนะครับผมหรือว่า neck accessory เนี่ยมันจะเป็น damage นะครับผมแต่เนี่ยมันจะเป็นพลังงานนะครับก็จะเป็นสองสายในตอนนี้นะครับผมก็คือได้ใช้ทั้งคู่นะครับแล้วก็มันจะมี quest นะครับผม quest ก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมเคลียร์มอนจาก rank E เนี่ยสูงสุดไปที่ สอง เอส นะครับผมเพื่อปลดโลกต่อไปหรือว่าโลก ยี่สิบสาม นะครับแล้วก็มันจะมีเอ่อ quest Obelisk นะครับผมหรือว่า quest สาม เอส นะครับผมเดี๋ยวคลิปเนี่ยก็จะมาบอกด้วยว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับโอเคก่อนพูดถึงบอส สอง เอส แล้วก็ สาม เอส เดี๋ยวเรามาพูดถึงระบบที่มันเอาเข้ามาใหม่ดีกว่านะครับซึ่งถ้าดูจากตรง teleport นะครับผมมันจะมีทั้งหมดเนี่ยหกจุดนะครับผมหกที่นะครับซึ่งมันก็กระจายอยู่รอบ map เลยนะครับผมสามารถเดินหาได้เลยแต่ผมเนี่ยมี game pass remote access ก็ขอเปิดจาก game pass remote access แล้วกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับนั่นก็คือ Shadow Garden นะครับซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นคูณพลังงานนะครับผมสูงสุดเนี่ยที่ rank Supreme คูณพลังงาน สิบนั่นเองนะครับผมเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยก็ควรหาไหมส่วนตัวก็มองว่าควรหาไว้แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่ามันคูณพลังแบบว่า ดิบๆเลยคูณไปสิบนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับผมจะเป็น Shadow Art นะครับผมสูงสุดเนี่ยที่ Supreme เหมือนกันแต่ตรงเนี้ยก็จะเป็นเรื่องของเพิ่ม damage นะครับซึ่งสูงสุด Supreme มันเพิ่ม damage คูณห้าเลยนะครับผมก็ถือว่าโอเคพอสมควรเลยนะครับเออแล้วก็อีกสี่อย่างที่เหลือเนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะครับผมก็คือเป็น Eminent นะครับซึ่ง Eminent เนี่ยมันจะแบ่งไปแต่ละสายนะครับผมซึ่งสีน้ำเงินเนี่ยนั่นก็คือ Eminent สาย Energy หรือว่าพลังนะครับสูงสุดในเวลห้าสิบนะครับผมโดยใช้ Eminent Coin นะครับซึ่ง Eminent Coin นะครับผมมันจะ drop จากมอนทุกตัวภายในเกมเลยนะครับผมแบบนี้ฮะ ก็คือจาก rank E นะครับผมไปเรื่อยๆทุกตัวมีโอกาส drop Eminent Coin นะครับก็สามารถใช้ Eminent Coin นะครับผมในการอัพ Eminent Energy ได้นั่นเองนะครับผมซึ่งจริงๆเนี่ยมันใช้ทั้งหมดเลยนะทั้ง Eminent Damage นะครับผมที่สูงสุดห้าสิบเนี่ยก็ใช้ Eminent Coin เหมือนกันนะครับแล้วก็ Eminent Luck ที่เพิ่ม Star Luck สูงสุดเวลห้าสิบเนี่ยก็ใช้ Eminent Coin ในการอัพเช่นกันนะครับผมแล้วก็สุดท้ายจะเป็น Eminent Coin นะครับผมที่ใช้ Eminent Coin ในการอัพนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยไอ Eminent Coin เนี่ยมันใช้อัพ progression ของไอโลกยี่สิบสองหมดเลยนะครับผมจากปกติเนี่ยมันจะแยกกันใช่ไหมแต่ว่าไอโลกยี่สิบสองเนี่ยมันรวมใช้รวมหมดเลยนะครับซึ่งมันจะ drop จากมอนทุกตัวนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าเราเริ่มฟาร์มได้ตอน rank ไหนเนี่ยมันก็สามารถอัพ progression ได้หมดเลยนะครับผมถือว่าเป็นเรื่องดีนะจะได้แบบว่าไม่ต้องไปรวมอยู่ในมอนสักตัวหนึ่งนะครับผมมันกระจายทั้ง map นะครับผมประมาณนี้สำหรับเรื่อง ระบบต่างๆในโลกยี่สิบสองนะครับสิ่งที่หลายคนอยากรู้นะครับผมนั่นก็คือเรื่องบอส สอง เอส แล้วก็ สาม เอส นะครับซึ่ง สอง เอส ใน map ยี่สิบสองเนี่ยเข้าใจง่ายๆเลยเดินมาตรงแบบว่าหลัง map เนี่ยมันจะยืนอยู่เลยนะครับผม สอง เอส ตัวนี้นะครับ ซึ่ง สอง เอส ตัวนี้ก็จะมีเรื่องของอวตาร drop นะครับผมที่ base เริ่มต้นเนี่ยที่ สิบสามจุดเจ็ด บี นะครับผมแล้วก็จะมี Shadow Drop ด้วยนะครับซึ่ง Shadow ของ map ยี่สิบสอง มันจะเป็น Shadow Damage นะครับผมสูงสุดที่ rank สาม เอส นะครับผมเออ damage เริ่มต้นเนี่ย สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ สอง วินะครับเพราะงั้นตัวนี้น่าจะดีสุดในปัจจุบันนะครับแต่อาจจะยังฟาร์มไม่ได้นะครับแล้วก็ต่อมาเป็น สาม เอส นะครับผมให้ทุกคนเนี่ยเดินมาตรงก่อนจะถึงบอส สอง เอส ใช่ไหมให้เลี้ยวขวาตรงนี้นะครับผมแล้วก็เดินตรงไปตรงมุมตึกตรงนี้นะครับไม่ใช่มุมตึกเขาเรียกว่ามุมเขาตรงนี้นะครับผมซึ่งมันจะมีบันไดล่องหนอีกแล้วนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยขึ้นบนนี้ปึ๊บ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  พอขึ้นมาปุ๊บไอ้ตรงหลังตรงนี้นะครับผมนี่ตรงอ่าเขาเรียกอะไรหลังสันเขาตรงนี้นะครับผมก็จะมีซิดยืนอยู่นะครับซึ่งซิดเนี่ยมันจะไม่มีใน drop ในปัจจุบันนะครับผมจะมีแค่อวตารให้เก็บนะครับซึ่งอวตารซิดเนี่ยเริ่มต้นนะครับผม ยี่สิบสี่จุดเจ็ด บี ถือว่าดีที่สุดในปัจจุบันเลยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็น่าจะต้องมาฟาร์มตัวนี้กันนะครับผมเอาทั้งอวตารมาใช้แล้วก็เอาทั้งแบบว่า cosmetic มาใช้นะครับผมเพราะว่ามันเท่มากนะครับ ประมาณนี้สำหรับโลกยี่สิบสองนะครับผมทั้งเรื่อง quest เรื่อง Obelisk แล้วก็เรื่องบอสต่างๆก็ครบหมดแล้วนะครับผมแล้วก็อัปเดตเพิ่มเติมที่เหลือของอัปเดตนี้มีอะไรบ้างนะครับผมหลักๆก็จะเป็นระบบแบบว่าส่องผู้เล่นนะครับผมก็คือเราสามารถจะเดินไปใกล้ผู้เล่นนะครับผมตอนนี้ในเซิร์ฟผมมีน้องอยู่สองคนแต่ไม่รู้อยู่ไหนกันนะครับคือเราสามารถจะเดินไปตรงผู้เล่นใช่ไหมแล้วก็เรากดแบบว่ากด inspect หรือว่าดูข้อมูลของผู้เล่นได้นะครับผมว่าเฮ้ยไอคนนี้มันตึงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับผมแบบว่าเอาไว้ส่องคนอื่นนะครับแล้วก็จะมี rank เพิ่มมาห้า rank นะครับผมจากปัจจุบันเนี่ยตันอยู่ที่ rank หนึ่งร้อยห้าใช่ไหมในอัปเดตสิบแปดเนี่ยจะตันอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งร้อยสิบนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็ฟาร์มกันทั้งวันเช่นเคยนะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของแพ็คใหม่นะครับผมคือทุกอัปเดตเป็นเลขหนึ่งหลักเนี่ยเช่นสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะครับผมมันจะมี limited pack ใหม่มานะครับ ซึ่ง Limited Pack นี้ตัวละครโคตรน่ารักนะครับผมก็คือแบบว่าดูคุ้มค่ากับการซื้อมากๆนะครับซึ่งมันจะได้เรื่องของสัตว์เลี้ยงมาหนึ่งตัวนะครับผม พลัง สิบห้าจุดสอง บี นะครับแล้วก็ได้อวตารมาหนึ่งตัวนะครับผม damage base ในอยู่ เจ็ด บี นะครับซึ่งผมเนี่ยซื้อมาแล้วแล้วก็อัพเต็มแล้วนะครับผมจะอยู่ที่ห้าสิบเก้าจุดห้า บี ในเวลหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมประมาณนี้สำหรับเรื่องอวตารนะครับ แล้วก็จะมี Starter Pack ใหม่นะครับผมก็จะมาเริ่มสตาร์ทที่ตัวใน map Beach นะครับผมหรือว่า map ยี่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับผมซึ่ง Starter Pack สอง ก็เหมือนกันนะครับผมแต่ว่ามาเริ่มตัว Mystic นะครับแล้วก็จะมี Exclusive Star นะครับผมอันใหม่เข้ามานะครับซึ่งอันเนี้ยผมดูว่ามันโคตรเท่นะครับผมทั้งทรงทั้งในเรื่องเอ่อ slime เนี่ยรู้สึกว่าเท่หมดเลยนะครับผมผมเสียไปประมาณ สี่พัน เครดิตมั้งกว่าจะได้ทรงมานะครับผมคือแบบจริงๆก็ไม่ค่อยอยากใส่ตัวนี้หรอกอยากใส่ทรงเนี่ยอยากใส่ตัวเนี้ยมันเท่นะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่องอัปเดต สิบแปด นะครับแล้วก็เพิ่มเติมก็จะมีเรื่องของเอ่อความสำเร็จใหม่นะครับผมความสำเร็จเรื่องเอ่อ total energy แล้วก็เอ่อ total coin มั้งรู้สึกนะที่มันเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับผมที่เหลือก็จะเป็นเรื่องโค้ดนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะขึ้นโค้ดไว้ข้างใต้คลิปสามารถก็ไปใส่กันได้เลยนะครับซึ่งอัปเดตเนี่ยมันก็จะแบบว่าเพิ่มแค่โลกใหม่มานะครับผมส่วนอัปเดตหลักๆถือว่าคอนเทนต์ใหม่ๆเนี่ยมันจะมายัดใน part สองนะครับผมส่วน part สามก็จะเป็น quality of life นะครับผมงั้นเดี๋ยวมาชี้แจงสำหรับเกมนี้แล้วก่อนละกันนะครับผมเพราะว่าคลิปเนี่ยมันอาจจะสั้นก็หาอะไรพูดไปเรื่อยนะครับคือเกมนี้มันจะแบ่งเป็นสามอัปเดตนะครับผมคืออัปเดตหลักเนี่ยมันจะเป็นวันศุกร์นะครับผมเช่นอัปเดต สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเนี่ยก็จะเป็นทุกๆวันศุกร์สามทุ่มนะครับส่วนพอเป็นอัปเดต part สองเนี่ยก็จะเป็นวันอาทิตย์นะครับผมก็คือ part สองเนี่ยมันจะมีเรื่องคอนเทนต์ใหม่ๆคอนเทนต์ระหว่างเกมคอนเทนต์ต้นเกมกลางเกมปลายเกมมาให้เล่นนะครับผมเช่น raid เช่นนู่นเช่นนี่เช่นนั่นนะครับผมมันจะเป็นวันอาทิตย์ตอนสามทุ่มนะครับแล้วก็มันจะมีอีกวันนึงคือเป็นวันพุธนะครับผมซึ่งวันพุธเนี่ยก็จะเป็นอัปเดต part สามนะครับผมซึ่งมันจะเพิ่มอ่า quality of life ต่างๆเพิ่มเข้ามานะครับผมมันจะแบ่งเป็นสามช่วงก็คืออัปเดตหลักโลกใหม่อัปเดต part สองเนี่ยเป็นคอนเทนต์ใหม่แล้วก็อัปเดต part สามเป็น Quality of Life นะครับผมประมาณนี้สำหรับเกมนี้นะครับผมหลายคนบอกว่าเกมนี้มันอัพบ่อยจังพี่ตามไม่ทันแล้วมันตามทันนะครับผมจริงๆอัปเดตหลักเนี่ยมันแค่หนึ่งครั้งต่ออาทิตย์แต่ที่เหลือมันจะเป็นอัปเดตล่วงย่อยๆคอนเทนต์กับพวก Quality of Life นะครับผมประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมอยากให้ผมทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะครับผมก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมงั้นขอตัวลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการ support ทุกทางไม่ว่าจะเป็นการดูคลิปกดไลค์กด sub กด sub สมาชิกหรือว่า donate นะครับผมต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับงั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย